แต่งแล้ว พัคชินฮเย ควงคู่ชเวแทจุน เข้าพิธีวิวาห์สุดชื่นมื่น เข้าพิธีวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคู่รักนักแสดงดังแดนกิมจิ พัคชินฮเย และชเวแทจุน โดยงานจัดขึ้นที่โบสถ์แห่งหนึ่งในกรุงโซลเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม ผู้ที่มาร่วมงานเป็นคนในครอบครัว เพื่อนร่วมวงการ และเพื่อนนอกวงการของทั้งคู่ อีฮงกิจาก เอฟ ที Islands ครัส ดีโอ เอ็กโซ และอีจัส ได้ร่วมร้องเพลงแสดงความยินดี ซึ่งหนุ่มอีฮงกินั้นเคยร่วมแสดงในหนังซีรีส์ดัง You're Beautiful กับพัคชินฮเย และเคยร่วมแสดงในซีรีส์กับชเวแทจุนตอนยังเป็นเด็ก ในงานเขาได้ร้องเพลง I'm Saying เพลงประกอบละครเรื่อง As ที่พัคชินฮเยเล่น สำหรับครัสและดีโอร้องเพลง Beautiful เพลงจากซีรีส์ Goblin ส่วนอีจัสร้องเพลงของตนเอง I'm Fortunate คนดังรายอื่นๆที่มาร่วมงานก็มีอาทิเพื่อนนักแสดง แบจองนัม โอซังจิน อีซอจิน นัมกุงมิน ยูจุนซอ ซอฮอน นักเบสบอลมืออาชีพ ฮวังแจยุน นักยิมนาสติกลีลา ซอนยอกแจ ด้านแขกคนอื่นๆก็ได้แบ่งปันภาพถ่ายงานแต่งพร้อมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ โดยหลังเสร็จสิ้นงานแต่ง พัคชินฮเย ได้โพสต์ภาพตนเองในชุดแต่งงานแบบดั้งเดิมของเกาหลี ลงในอินสตาแกรมพร้อมเขียนข้อความขอบคุณสำหรับทุกคนที่ส่งความยินดีและคำอวยพรมาให้ สำหรับอีมินโฮ พระเอกจากเรื่อง ดี เอส ซีรีส์ดังที่เล่นกับพัคชินฮเย ได้แชร์ข้อความแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวผ่านทางอินสตาแกรม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ